อาตมาภาพ พระครูปริยัติภัทรคุณ เจ้าวาดวัดสิงห์วงศ์ เจ้าคณะอำเภอนางรอง ได้ เห็นความสำคัญ ของการ สร้างสถานชีวาภิบาล เพื่อดูแล พระสงฆ์อาพาธ ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และสอดคล้อง กับ นโยบาย ในทางพระพุทธศาสนา ว่าโดยเรื่อง สาธารณสงเคราะห์ ซึ่งถือเป็นพันธกิจหลัก ของคณะสงฆ์ งานสาธารณสงเคราะห์ ในเรื่องของการ ดูแล พระสงฆ์อาพาธ ดูแล สาธารณภัยต่างๆ ซึ่งเรื่องการดูแลพระสงฆ์อาพาธ ได้สอดคล้องกับ แนวนโยบายที่พระพุทธเจ้าได้ วางหลักการไว้ ซึ่งมีปรากฏใน จีวรขันธกะในพระวินัยปิฎก ซึ่งกล่าวถึง การอุปถาก การอุปถัมภ์ พระภิกษุสามเณร พระองค์เปรียบเหมือนเราได้ อุปถากได้ดูแล พระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ ตรัสถึง พระภิกษุรูปใด ไม่ดูแลพระสงฆ์อาพาธไม่ดูแลพระภิกษุอาพาธ ท่านปรับโทษทางวินัย จะด้วยซ้ำ อันนี้เป็นหลักการใหญ่ที่พระสงฆ์ จะต้องดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่ง โดยคณะสงฆ์อำเภอนางรอง มีนโยบาย ที่จะสร้างกุฏิชีวาภิบาล โดย ประชุมหารือ กันในหลายๆรอบ ว่าเรื่องการสร้างกุฏิชีวาภิบาล โดยประสงค์ที่จะให้ สร้าง ทุกวัด เพราะอนาคต พระสงฆ์เอง ก็จะเป็นผู้ สูงอายุ และก็จะเป็นผู้ แก่ เป็นผู้เจ็บ และการมีกุฏิชีวาภิบาลจึงถือเป็น ความสำคัญ เป็นความจำเป็น อย่างน้อยก็สร้างไว้ รองรับการ เจ็บไข้ได้ป่วยของเจ้าวาดในอนาคต นั้นถือเป็นประเด็น สำคัญที่ คณะสงฆ์อำเภอนางรองจะต้องมีกุฏิชีวาภิบาล ทุกวัด แต่ว่าในช่วงนี้ก็ถือเป็นช่วงเริ่มต้น ที่จะ ให้ได้ เกิดกุฏิชีวาภิบาลขึ้น จึงได้ประกอบพิธี เป็นพิธีเปิดกุฏิชีวาภิบาล เพื่อให้พระสงฆ์ทั้งมวลได้ ตระหนักถึงความสำคัญ ถึงความจำเป็นเรื่องการ มีสถานที่ ที่เป็นที่ระโหฐาน เป็นที่ที่อำนวยความสะดวกเรื่องสาธารณสุข ได้พอสมควร เพื่อจะได้รองรับ การเจ็บไข้ได้ป่วยในอนาคต อันนี้เป็นประเด็นหลักก็จึงขอ อนุโมทนาบุญ คณะ ผู้เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข กรมอนามัย เขตอนามัยและศูนย์อนามัย ที่รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดถึงโรงพยาบาลต่างๆ และรพสต.ที่อยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ การดูแล การอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรผู้เจ็บไข้ได้ป่วย เปรียบเสมือนเราได้อุปถัมภ์ดูแล พระพุทธเจ้า จึงขออนุโมทนาบุญ ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่เราท่านทั้งหลาย ได้ มีเจตนาที่จะดูแลภิกษุไข้ พระพุทธเจ้า ตรัสว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ดังนั้นขออานิสงส์ คุณงามความดีที่เราได้ดูแลภิกษุไข้นี้ จงอำนวยผลให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพดี ได้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหา ยให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ทำไมแม่ไม่ฟังหนู ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายกลับสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรใน ความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ